I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith, babe, just to keep it safe. Don't you know you're everything I have? And I want to live, not just survive.
สวัสดีครับพบกับผม FCH นะครับ วันนี้เราจะมาสอนการโหลด Garena นี่ Garena โชว์ นี่ชื่อผม มั่วโอเค นี่แหละชื่อผม แล้วก็ นี่ ก็มี PB HoN ติกออฟฟิเชียน แล้วก็ไอ้ FIFA 3ยังไม่ออกนะ ใน Garena ก็มีประมาณขนาดนี้ครับ คุยกันได้ด้วย นี่ห้องคุย เนี่ย เข้ามาก็เป็นเงี้ย แล้วก็ชวนเพื่อนเข้ามาได้ เนี่ย โหดใช่ โอ้ย ไป โหลดกันเลยดีกว่า Garena Plus พิมพ์ไปเลยครับ นี่ พิมพ์เข้าไป Garena ก็ได้ครับ แค่นี้ แล้ว มันก็จะเขียนว่า PB Reload อะไรเงี้ยครับ ถ้าจะโหลด PB ก็ ติด Garena ไปด้วยเลย ประมาณนั้นนะ มันก็ใช้ได้นะ โหลดทีเดียวได้2โปรแกรม นี่ โหดเบย อันนี้สมัครนะ ยังไม่ต้องนะครับ แล้วนี่ดาวน์โหลดเนี่ย แค่นี้ กดเข้าไป เนี่ยด่านใหม่ Ghost Town โปรโมทเขาสักหน่อย นี่ จับปืนให้มัน จับปืนให้มั่น พร้อมลุยได้แล้ววันนี้ นี่ตัวนี้ตัวช่วยดาวน์โหลดใช้ได้นะครับ เนี่ยตัวแรก เนี่ยเดี๋ยวผมให้เว็บนี้ไปละกันนะ เนาะ กดดาวน์โหลดไป แล้วก็รอครับ เดี๋ยวเนี่ยมันก็จะเคยให้ขึ้นดาวน์โหลด การิน PB Garena Plus เนี่ย กดไปติดตั้งปุ๊บมันก็มี Garena มี PB อะไรติดไปด้วยเนี่ยแค่นี้ ง่ายจะตาย ก็ เดี๋ยวผมจะใส่ชื่อ Garena ผมไว้ข้างล่างแล้วกัน เอ๊ะไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวมันรก เพื่อนรก เพื่อนเยอะเกิน เอาเฉพาะคนรู้จักจริงๆดีกว่า นี่ ไร้สาระว่ะ แค่นี้ครับ จบละ โอ้โห บ๊ายบาย See you again next time เจอปืน ฮะ ไม่ใช่อันนั้นของพี่เอกค่ะ ล็อกเกอร์ โอ้ บ๊ายบาย ไปละ